ไผ
โมบุ
ก็แล้วแต่เลา ตั้งเขา กัน
เห็นเมื่อมือกับที่หลังระวาแล้วหนึ่ง เพื่อนน้องดามา number one เลยดา สงสัยจะยุ่งเขาบอกว่าเขาจะกลับมาดูทีหลัง เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาดูค่ะ น่าจะยุ่งยายเล็กว่า แต่หน้าหมี่กรอบอร่อยมาก ดู อร่อยค่ะอร่อย ดูอุ้ยทำเบอเริ่มเลยอ่ะ นาเนตขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ยายเล็กมาเลาะค่ะ มาที่ซีทีอุบล ขอบคุณนะคะ อ้าวเหรอ เป็นทำไมเขาพิมพ์ว่ายังไงยายเล็กไม่ได้ดูเลยอ่ะน้องดา ยายเล็กไม่ได้ดูกับน้องดาเลยเมื่อวาน ขอบคุณค่ะ น้องด้วยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะน้องด้วยจ๋า ราดหน้าหมี่กรอบค่ะ พิเศษพิเศษ อ๋อน้องดาก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาพิมพ์เมื่อวานเขาใช้ภาษาอะไรก็ไม่ทราบเนาะน้องดาเนาะ ใช่ใช่ ใช่ เขาว่าอย่างนั้นแหละค่ะ ประมาณนั้นน่ะน้องดา อืมอร่อย อร่อยเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือเยอะมาก <chuckles> ชามเบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะวันเนี้ย เก๋เก๋ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ก่อนน้องดามาเขาบอกว่า เขาจะกลับมาดูใหม่ เขาไม่ได้เม้นอะไรเขาเม้นแค่นี้แหละ เขาบอกว่าเขาจะกลับมาดูใหม่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะทักทายกันเราทักทายกันทั้งวันละวันนี้ <laughs> ทุกวัน ทุกๆวันเราทักทายกันวันละหลายๆหน ขอบคุณกันวันละหลายๆครั้งค่ะ อร่อย อร่อยเหมือนเดิม ผักอีกแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ ฮันแน่ พรุ่งนี้จัดน้องเก๋ พรุ่งนี้จัดเลย พรุ่งนี้จัดเลยค่ะ เนี่ย เป็นราดหน้าหมี่กรอบค่ะ ราดหน้าหมี่กรอบนะคะอร่อยนานๆกินที เพราะว่ามันเป็นแป้งเนาะ เดี๋ยวแป้งจะสะสมใต้ผิวหนังมันก็จะพาให้เราเกินอีกค่ะเนี่ยนานๆกินทีนะคะ อร่อย